อ่าเดี๋ยวมาดูกันเลยนะวันนี้ลุงอ้วนจะพามาดูวิธีการเชื่อมอ่าต่อระบบ Mirror Link อ่า Mirror Link คืออะไร Mirror Link คือสะท้อนหน้าจอโทรศัพท์เนี่ยนะขึ้นไปที่หน้าจอ Android นะซึ่งเป็น Android ที่เป็นเวอร์ชันสิบเอ็ด สิบสอง เป็นตัวใหม่ล่าสุดนี่แหละ นะ อ่าหลายๆคนสงสัยว่ามันเชื่อมต่อยังไง อ่าบางทีมัน ได้บ้างไม่ได้บ้าง นะ แล้วปัญหามันเกิดจากตรงไหนเดี๋ยววันนี้ลุงอ้วนมาเฉลยให้ฟังนะ อ่ะทำตามลุงอ้วนเลยนะได้แน่นอน อ่ะ อ่ะ เดี๋ยว ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราเข้าตรงแอปนี่แอปเมนูเนี่ยนะ เนี่ยเราเลื่อนดู อ่า Android เวอร์ชันใหม่เนี่ยที่เป็น สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยจะเป็น T-Link ห้า นะเนี่ย เราเข้าไปตรงนี้เลย อ่ะ อ่ะตอนนี้เรามาสังเกตอ่าสองฝั่งนี้สองฝั่งนี้จะมี เนี่ย Apple CarPlay กับ อ่า Mirror Link อ่าให้เรามาหน้า Mirror Link นี้ แล้วให้เราเลือกตรง อ่า Wireless Mirror Link ตรงนี้ เห็นไหมเขาจะขึ้น Apple กับ Android อ่า Apple ก็เข้าตรงนี้ นะเขาจะบอกขั้นตอนวิธีทำ นะ อ่าขั้นตอนวิธีแรกก็คือหนึ่งให้แชร์สัญญาณ Hotspot ก่อน นะให้เราเปิด Hotspot ของเราก่อนนะ เข้ามาตรง Hotspot ของลุงอ้วนนี่นะเนี่ยลุงอ้วนเปิดไว้แล้ว อ่ะ เราก็เข้าไปตรงนี้ ให้ไปตรงตั้งค่าของจอ Android เรานะโดยที่เราเปิด Hotspot ไว้นะ อ่ะเข้าตรงนี้ อ่ะเราเข้าไปตรง อ่าการเชื่อมต่อ Wi-Fi เนี่ย เพื่อค้นหาโทรศัพท์เครื่องนี้ อ่ะ จิ้มเข้าไป อ่ะ เดี๋ยวใส่รหัสผ่านก่อน เดี๋ยวลุงอ้วนใส่รหัสผ่านก่อน อ่ะ ข้อสำคัญนะลุงอ้วนต้องบอกไว้ก่อนเครื่องที่จะมาสะท้อนหน้าจอเนี่ย โทรศัพท์ที่จะมาสะท้อนหน้าจอเนี่ยให้เป็น เครื่องที่ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi นะปล่อย Hotspot นะต้องเป็นเครื่องเดียวกันนะถ้าไม่งั้นหาไม่เจอ นะ อ่ะ เราก็ออกไปทีนี้ อ่ะหลังจาก แชร์ Hotspot แล้วอ่ะเราก็มาเข้าตรง ตรงนี้ อ่ะ อ่ะขั้นตอนต่อไป เขาบอกว่า ให้ สะท้อนหน้าจออ่าอ่ะโทรศัพท์ลุงอ้วนนี่ก็อ่ะนี่เลื่อนขึ้นอย่างนี้ของลุงอ้วนนะ อ่านี่เป็น iPhone แต่เป็นรุ่นเก่าหน่อยก็เลื่อนขึ้นอย่างนี้ นะ ถ้าบางรุ่นเขาจะเลื่อนลงแต่ลุงอ้วนนี่เลื่อนขึ้น นะก็มาคลิกตรงสะท้อนหน้าจอเนี่ย เขาจะเห็นชื่อ แซด เจ AirPlay นะก็จับเชื่อมต่อเลย อ่ะขึ้นเรียบร้อย โอเคเลย อ่ะ เรียบร้อย เห็นนะ ก็สามารถสะท้อนหน้าจอได้เลย นะ ทุกอย่างบนหน้าจอก็จะไปขึ้นตรงจอ โทรศัพท์เรานะอ่ะ เปิด YouTube นะเราก็สามารถเปิด YouTube ได้เลย อ่ะเดี๋ยวลุงอ้วนเปิดให้ดูสัก อ่ะนี่เลย อ่ะ ถ้าจะให้เต็มหน้าจอก็สามารถคลิกตรง ปุ่มสี่เหลี่ยมได้ นะก็จะ ขึ้นไปเต็มหน้าจอ อ่ะโอเค อ่ะเวลาเราจะออกทำยังไงทีนี้ อ่ะเวลาเราจะออกให้เราเลื่อนขึ้นอย่างนี้ อ่ะเข้าที่เดิมนะแล้วก็บอกว่าหยุดการสะท้อน อ่ะหยุดสะท้อน อ่ะก็จะกลับไปเหมือนเดิม นะ อ่ะสะท้อน อ่ะก็จะขึ้นไป ที่หน้าจอให้ อ่ะ โอเค นะ ข้อสำคัญในการเชื่อม สะท้อนหน้าจอนะข้อสำคัญคือตรงไหน คือ อ่ะ สัญญาณ hotspot ตรงนี้ เนี่ย ต้องเป็นอันเดียวกันนะ จอเนี่ยต้องเชื่อม hotspot กับเครื่องเล่นโทรศัพท์ ที่จะเอามาสะท้อน นะ อ่าอย่าลืมอย่าลืมว่าจอ Android ของเราต้องมาเชื่อมกับ สัญญาณ hotspot อ่าของโทรศัพท์ที่เราจะเอามาสะท้อนหน้าจอ นะ ถ้าไม่งั้น เชื่อมไม่ได้นะ <laughs> ลุงอ้วนบอกไว้ นะ ว่า ถ้าไม่ปล่อย hotspot ตัวนี้ไปหาจอ Android เราเนี่ย โทรศัพท์เราไม่สามารถที่จะเชื่อมหน้าจอขึ้น ขึ้นจอ Android ได้ นะ อ่ะอันนี้เป็นข้อกำหนดของจอ Android เขา นะ ลุงอ้วนก็มี คลิปดีๆมาฝากเพียงแค่นี้โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ